เดี๋ยวแกแกต้องไป เออไปขโมยของนะ หยิบปืนหยิบปืนหยิบปืน ใส่ชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะ ตามลงมาแล้ว ขี่รถไปกันเลยว้าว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 ณธนาคาร โอ้ฉันกำลังกดเงินอยู่ ฮ่าฉันจะดูความตายเถอะ ฉันวางระเบิดดีกว่า วางระเบิดเพื่อระเบิด ปิ้วแตกแตกตายเรียบร้อย ตำรวจมาแล้ววิ่งววิ่งวหยุดนะหยุดนะ ให้ฉันรีบไปเก็บเงินไปเก็บเงินเร็วเร็วเร็วไปเก็บเงินไปเก็บเงิน เก็บเงินเร็วเร็วเก็บเงิน วิ่งหนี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  ทางออกเร็วๆไปตรงทางออกเร็ว ไปเด้อบาย ออกจากธนาคารไปแล้ว ขึ้นรถอย่าง เท่ แล้วก็ไปแล้ว แล้วก็ย่าย่าย่ายิงปืนใส่กัน ตำรวจอย่าตามมานะอย่าตำรวจจะตามมานะ เร็ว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 บ๊ายบาย แมว ว้าวกระโดดไปแล้ว ปู ปูมตาย เรียบร้อย ฉันเอาของมาส่งแล้ว ตบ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  แปะ ภารกิจ